บทนำ The Drive Dose ยินดีต้อนรับสู่ The Drive Dose ช่องสำหรับคนรักรถที่แท้จริงวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับซูเปอร์คาร์สายพันธุ์ดุที่หลายคนรอคอย Lamborghini Huracán STO รุ่นปี 2025 ที่ยังคงรักษา DNA ของสนามแข่งไว้อย่างเต็มเปี่ยมแต่เพิ่มเติม ด้วยเทคโนโลยี และการออกแบบที่เฉียบคมยิ่งกว่าเดิมการออกแบบภายนอกดุดันตามสไตล์สนามแข่ง Huracán STO 2025 ยังคงความเฉียบคมในแบบฉบับ Lamborghini ด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว พร้อมเพิ่มแอโรไดนามิกขั้นสูงตัวถังเน้นน้ำหนักเบา ด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เกือบทั้งหมด ฝากระโปรงหน้าแบบโคแฟงโกยังเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวกระจังหน้าช่องระบายอากาศและปีกหลังขนาดใหญ่ทำให้เห็นได้ชัดว่าเจ้านี่ไม่ใช่แค่รถถนนธรรมดาแต่มันคือรถสนามในคราบ รถบ้านสมรรถนะเครื่องยนต์ V10 ที่ยังคงไว้ซึ่งจิตวิญญาณ หัวใจของ Huracán STO 2025 คือเครื่องยนต์ V10 ขนาด 5.2 ลิตรไร้ระบบอัดอากาศ ให้กำลังสูงสุดกว่า 640 แรงม้าแรงบิด 565 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ Dual CLUTCH 7 สปีดขับเคลื่อนล้อหลังทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมงได้ภายใน 3 วินาทีความเร็วสูงสุดทะลุ 310 กิโลเมตร ชั่วโมงสมรรถนะที่บีบหัวใจในทุกการกดคัน เร่งการควบคุม และช่วงล่างเกิดมาเพื่อสนามแข่ง หนึ่งในจุดเด่นของ STO คือการควบคุมที่เฉียบคมระบบพวงมาลัยแบบ Dynamic Steering ปรับตามความเร็ว พร้อมระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกที่ตอบสนองได้ดั่งใจช่วงล่างปรับได้หลายโหมด รวมถึงโหมด TFO สำหรับบอสนามแข่ง โดยเฉพาะเสริมด้วยระบบ VDV ที่ประมวลผลการควบคุมแบบเรียลไทม์ทำให้การขับขี่แม่นยำ และมั่นใจในทุกโค้งภายในดิบเท่และเน้นสมรรถนะ ห้องโดยสารของ Huracán STO มาในสไตล์รถแข่งที่แท้จริงเบาะคาร์บอนไฟเบอร์ทรง bucket แบบ full rest คอนโซลกลางออกแบบ ให้เรียบง่าย แต่ฟังก์ชันครบถ้วนพวงมาลัยหุ้ม Alcantara พร้อมปุ่มควบคุมต่างๆ ในระยะเอื้อมถึง และหน้าจอดิจิทัล ที่ปรับเปลี่ยนตามโหมดการขับขี่ทุกอย่างออกแบบมาให้คนขับเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยี สมองกลที่แม่นยำแม้จะเน้นสนามแข่งแต่ STO 2025 ก็ไม่ละเลยเรื่ององค์เทคโนโลยีระบบอินโฟเทนเมนต์ใหม่ล่าสุดเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างสมบูรณ์แบบระบบบันทึกข้อมูลการขับขี่ Telemetry สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับในสนามระบบช่วยเหลือผู้ขับขั้นพื้นฐานอย่างครบถ้วนทำให้การขับขี่ทั้งบนถนนและสนามนั้นไร้ที่ติ ราคาค่าตัวและคู่แข่ง Lamborghini Huracán STO 2025 มีราคาค่าตัวเริ่มต้นประมาณ 13 ถึง 15 ล้านบาทในไทย แล้วแต่สเปค และออปชั่น ซึ่งจัดว่าอยู่ในระดับพรีเมียมสุดๆ คู่แข่ง โดยตรงก็หนีไม่พ้น Ferrari 296 GTB และ McLaren Artura แต่ถ้าคุณชื่นชอบเสียงคำรามของ V10 และความรู้สึกแบบดิบๆของรถสนาม STO คือคำตอบสรุป สุดยอดซูเปอร์คาร์ขับหลังสายสนาม Huracán STO 2025 ไม่ใช่แค่รถสำหรับขับเล่นแต่มันคือเครื่องมือของนักขับที่ต้องการพละกำลังความแม่นยำ และอารมณ์สนามแข่งอย่างแท้จริง ด้วยดีไซน์อันดุดันเครื่องยนต์ V10 ที่ยังคงเอกลักษณ์ และเทคโนโลยีล้ำสมัย มันคือ Lamborghini ที่ยังคงจิตวิญญาณของกระทิงดุไว้อย่างเต็มที่ The Drive Dose ขอฝากไว้สำหรับบอใครที่กำลังมองหาซูเปอร์คาร์สาย สนามสุดพิเศษ Huracán STO 2025 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามแล้วพบกันใหม่ในคลิป